สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่นี่นะครับ มาดูข้าว ที่ยายเขาปลูกเอาไว้ ก็มีบางส่วน ที่เกี่ยวไว้บ้างแล้วยายเก็บ รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศอีสานบ้านเรา ดูกันไปเพลินๆนะครับ
ไปไปไป ได้บ่ได้บ่ ไปตะพูไปตะพู เขาก็คง เมื่อยเด้ รอดอีกว่านี่ มาเฮ็ดมันยังอันนี้เลย
ข้าว เขาเกี่ยวแล้วเขาไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมาเก็บเหรอ
ใช่แล้วก็มามัด
อืม
มัดแล้วก็เอาไปสี ตอนนี้เขาตากเลย จมกูอยากเกิดรูปเด้
ข้าวงามๆ
เกิดมาถอดซื้อเอาไหนเนาะขนาดมึงเฮียแท้ นักน้ำมันสิติดเกิด เออ พอมึงจะโถหัวกู
สวัสดีครับพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ทุ่งนา ซื้ออะไร ปูเหรอ ไม่รู้ได้ไงมันจะอยู่ตรงไหน
มันจะเป็นขวยอยู่แบบว่าคล้ายๆแบบขี้มันอะขวยขาวๆอะ เนี่ยไม่มีเลยมีแต่ อันนี้ เห็นอันนี้อยากกินแกงหน่อไม้ ผักกันพะแยง เกี่ยวข้าวแล้วไปหาขุดกระปู
แผลเขาเราเป็นแผลไปแล้ว เก็บไปใส่แกงหน่อไม้ให้อีแม่ซื้อแกงหน่อไม้มา เอ้ยให้อีแม่ซื้อหน่อไม้มาหมดอี
เนาะ
นี่เราไปเก็บทางนี้เอง โอ๊ย สวยจัดครับคน
นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ผักขะแยง ถ้าสิเก็บไปใส่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กับมกหน่อไม้หอม
แซ่บนัว ภาษาไทยเขาเอ่ยว่าอะไรยัง
ภาษาไทยเขาเอ่ยยังวะ
กูโนนะกูโนดูนะ
เนาะอันนี้เนาะที่เอาไปแบบว่าขันสมมติถ้าเอาผักขะแยงนี่ไปตากแดดมันก็สิได้กินไว้แบบโดนๆมันก็สิแห้งเอาไว้ใส่กับอันมกหน่อไม้ก็สิหอม
เด้ออันนี้มันโบแมนเด้อนี่นะหันมาอันนี้โบแมนเด้อ
เอออันนี้มันโบแมน
มึงจะไปเก็บเด้อ
ตัวนี้แมน
มันสิเด็ดสมอเด้อ
เนาะ
อ่อนเด้อ
เข่าอีกประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วมั้ง ชีวิตคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ชีวิตน้องไปทงนา
เออ
ไปหากองกระป๋อมก็ไปหาเซเบ็ดไปหาจับปลา
เนาะแต่เก่าไม่ซิมีน่ะตอนหากระดำหน้าใหม่ๆเนาะเขาเจ้า ก็สิพากันมาใส่อัน ใส่หม่องป่าตกเบ็ด ไอ้นี่
เรือแต่เรือเด้อ
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
พี่เดียว
บอกไว้
กระปูหน่อยเอ้ยไม่ใส่ตำมะขาม
สวย
แบบนัว
เนาะงามไม่รีอันนี้นะ
แม่ ตาม อุ้ย
แต่ร้อนเมิบเลย
อิวมึงกลัวมึงก็คิดผิดได้ถือมึงใส่เสื้อดำมานะเพราะมันดูดแดดลงมาเลย
อืม
เนาะ
คิดผิดมากๆเลยแหละ โคตรหัว โอ้
ของขวัญ ให้ไปเป็นที่ระลึก เอาที่ระลึก เอาเก็บไว้เพื่อไปอันนั้นชลบุรีแหละบ่มีเบิงเลย นี่แต่เขาเป็นมิตรเลยบ่เคยเห็นกูเลยเสือ
อันนี้
เอ้า คนไทยก็จะหูจักบอกกูเขา
เขาจะซื้อกินเขาก็จะประเทศหน้าแล้ว
เอ้าโอ้ยเขาจะบ่ได้มีหน้า
เครื่องแม่เนาะ
เอาไปเอาดิไปเอาให้เหตุกิจกรรมอื่น
ที่เตรียมไง เตรียมกูกำลังเพลินๆอยู่นี่ มันเป็นที่อ่อนกระดอก
ไปใส่วะ ทางพี่ไปไปบ่วะไปพูดไปพูดไปทางพูด
ไปตามขั้นเอา
เออ เขางามดิ
ไปไหนต่อ
พูดยาวทางพูด
นู่นเหรอ
ไปเบิ่งหวยบ่
คอยเก็บผักกันแย่งต่อ
เจอปะ ไหน
เออ จีรอ โอ้ย บักเลิกๆนึง ใส่ข้อง
โหอยู่ลึกใช่ไหม
ห้อยในตีนของห้อยนะ มีบ่
ฝุ่นอยู่ทางฝุ่นมันมีแต่สองไฟ
เนาะ
ข้างหลังอ่ะ
ฟ้าแฝดบ่จัง ออกเด้อตีน ถึงหรือยังเอ่ย ถึงแล้ว
นะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ นี่ เข้ามาแล้ว
โอ้ ตัวมันเท่าๆกันเลยวะ
นี่อันนี้กำลังพอดีกินเนี่ย ไข่ผมเนี่ย หอม คนมันสิมาตก
เหรอ
ใครจะมาตกก็ย่ายเฮาเลยตก ย่ายขามห่วยมองใดวะ เอาตัวมันแก่ๆเด้อ แซ่บๆเด้อ บักทั่วเนี่ย นี่ไง
เนี่ยถั่วสีม่วงๆเขาเรียกถั่วอะไร ถั่วแบบเนี้ย
ถั่วตั้ง
ตัวปี
ถั่วปีถั่วตั้ง
อืม
พ่อเยอะ กูอยากเมือกไปมาเด้อ
หาแน่
โอ้ย อันนี้เขามาเขาก็ไปมาทางนี้มันก็มาสอดอ๋อนี่ไงเขามาทางนี้แล้วตกไป
นี่ไง ยายกำลังมัดข้าว โอ้ย น้ำ
บไดีมี
มันบ่มีหูลูก มันอึดหูมันไหน
ผู้เฒ่ามัดข้าว
ครับ
นี่ก็ยกนี่ทำได้ครับ รุ่นเดียวก็น้องได้เด้
วัยรุ่นบ่เก่งเขาผู้เฒ่าเนาะ มักเฒ่ามักหน้า
เมื่อใดลูกกลับ
อยู่มา2-3มื้อก็กลับ
ได้คนงานเที่ยวอยู่บ่น้องแม่
บ่จักคือกัน
โอ้ยเมื่อบ่
บ่ทันละมื้อ
โอ้ยกลับ
เอาเห็นยายพิมพ์เล่าบอกอันเขาก็เลยพามาเบิ่งของยายก่อน
เออ
ที่บ่โดนแล้วก็เกี่ยวแล้วมั้งเนาะแม่เนาะ
จ้า
เขามันคือหอดได้เดี๋ยวคนได้ยินข่าวคนว่าผู้นั้นผู้นี้
มันบอกว่า เมื่อโลด อันนั้นถนนนี่เขาดีที่หยัง ดีแล้วแต่มัน
ไปได้เลย
ไป
มีทางคน